กำไรของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่มีเงินเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ มากินข้าวจี่กับสาวบ้านนา
แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีคนดีๆที่อยู่ข้างๆกาย
งามบ่
มากเท่าไหร่ เรามีเพื่อนที่ดี
ข้าวจี่ทาไข่
เรามีครอบครัวที่ดี และมีคนจริงใจมากเท่าไหร่ เพราะสิ่งเหล่านี้เงินก็ไม่สามารถซื้อมันได้
แซ่บค่ะ อืม แซ่บ อืมฮ้อน หาเงินหมื่นเตี้ย บ่ได้นำเขาดอก เฒ่าสิได้บ่ เขาให้เนาะ สิบหกถึงยี่สิบปีเพิ่นว่า ท่าไปโลด บ่ได้ง่าย แซ่บแฮง หวังว่าสิเอาเงินหมื่นเนาะ สงกรานต์กลับบ้านสิไปสแกนเอาของติ คือสิบ่มีวาสนาได้ใช้ดอกเงินหมื่นรัฐบาลนี่เนาะ คิดว่า จะเป็นคนตีกรอบคัก ไปใช้ในอำเภอ ค่าน้ำมันรถก็เบิดแล้ว ข้าวเหนียวร้อนๆ กรอบ แซ่บ ว่าสิแม่นสิได้เงินหมื่นไปใช้ไปสงกรานต์เนาะ อกหักอะ <laughs> อกหักกันไปตามๆกัน ผู้บ่ยื้อก็เลยสิบ่ได้ใช้เนาะ ให้ห้าสิบเก้าปีจั่งซี้ลงมาเหอะใครเนาะ อันนี้ให้เด็กน้อยก่อนผู้เฒ่า จะมาเฮ็ดแนวใด แต่กินข้าวจี่ยังสิกินได้หลายเด้แต่ว่าหันกินข้าวกับแบบกินกับข้าวเนาะกินได้นิดเดียว มื้อนี้ดังไฟ คิดอยาก มากินน้ำสาวแบบหน้าจะเคยกระดาษแซ่บแห้ง นัวพอดี แต่ว่าหน้าใส่รสดี น้ำปลาพอใส่ ใส่รสดีอย่างเดียวเลย แซ่บ ฮ้อน ควันออกปากเนาะ ควันออกปาก ฮ้อน <laughs> แซ่บหลาย มากินข้าวจี่สาวบ้านนาเด้อ แล้วแลงจ้า